ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวง chanel ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เรามาพบกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้ท่านรวยแล้ว ท่านใดที่เลื่อนผ่านมาได้เจอคลิปนี้ แสดงว่าท่านมีบุญวาสนา ดวงพ้นเคราะห์แล้ว สำหรับท่านใดที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัยให้ท่านนั้นมีโชคลาภ มั่งคั่ง ร่ำรวย มีเงินแสนเงินล้าน เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเทอญ คำทำนายต่อไปนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง
ดวงพลิกสี่ราศี หยิบล็อตเตอรี่โดนรางวัลใหญ่ รวยเร็วทันใจ จะเป็นท่านดวงดีที่เกิดราศีไหนกันบ้าง เชิญมารับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม การงานมีเกณฑ์ต้องพบเจอกับงานหนัก แบบไม่มี stand-in แต่แน่นอนว่าคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในอีกไม่ช้าไม่นานอย่างแน่นอน ขอแนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาเพื่อเสริมดวงชะตาให้งานมีความมั่นคงและเกิดความราบรื่น ส่วนการเงิน กระแสแห่งการเงินและรายได้มีเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ ไม่ต้องกังวลใจ เพราะไม่เดือดร้อนแน่ เงินทองไหลมาเทมาเลยทีเดียว ส่วนด้านความรัก คนมีคู่บางทีอาจจะมีอารมณ์ใส่กันบ้าง ต้องคุยกัน เคลียร์ปัญหา สอง ราศีสิงห์ คนที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน การงาน มีงานเข้ามาเยอะ กองเท่าภูเขา ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มเข้าที่เข้าทาง ถึงงานจะเยอะ แต่มีคนคอยช่วยเหลือ ทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ขอแนะนำให้คุณถวายบุญถวายสังฆทาน และจะมีโอกาสเสริมดวงชะตาทางหน้าที่การงาน ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา ส่วนการเงินนั้น การเงินโดดเด่นเห็นมาแต่ไกล หากใส่ความขยันเพิ่มเข้าไปอีกนิด รับรองว่าเงินไหลมาเทมานับไม่ถ้วน บอกเลยว่าเงินแสนเงินล้านหนีไม่ไกลเกินเอื้อม ด้านความรัก คนมีคู่ยังรักกันมั่นคง ไม่หวั่นไหว แม้จะผ่านอะไรไป สาม ราศีพิจิก คนที่เกิดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม การงานในช่วงนี้ ราศีพิจิก จะเหนื่อยเพราะงานเยอะ และการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบไม่เหมือนเดิม ซึ่งจะพบเจอแห่งแสงสว่างความสำเร็จที่รออยู่ปลายอุโมงค์อย่างแน่นอน ส่วนการเงิน รายได้เยอะ มีโอกาสที่จะมีช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น โอกาสที่จะมีเงินพอกพูน ส่วนด้านความรัก คนมีคู่ อุปสรรคปัญหาที่ผ่านมา ทำให้คุณและคนรักเข้าใจกันมากขึ้น สุดท้ายนี้ ราศีกุม คนที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม การงานมีเกณฑ์เหนื่อยจนเหงื่อไหลเต็มถัง เพราะช่วงนี้ราศีกุมจะมีงานเข้ามาเยอะ ซึ่งส่งผลดีทำให้การเงินของคุณนั้นมีเข้ามาเช่นเดียวกัน งานหนักแต่ไม่เหนื่อยฟรี จะมีเงินทองมากล้น เงินไหลมาเทมา รายจ่ายลดลง รายได้มีเพิ่มมากขึ้น ด้านความรัก คนมีคู่เหมือนความสัมพันธ์จืดจางไปบ้าง เพราะพูดประโยคนึงอีกฝ่ายก็คิดไปคนละทิศละทาง ควรแก้ไขปัญหานี้ ส่วนคนโสดนั้นมีโอกาสพบรักใหม่ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ